ก็คนน่ะเนาะ
เพื่อนๆวันนี้ป้าโต้งยั่วอีกแล้วนะคะ
กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง มีเหนียงบ้างมีพุงบ้าง
นี่ค่ะ
มีมารยาทบ้างมึงอะ
วันนี้มี
ก็คนน่ะเนาะ
ซั่วขนมจีนนะคะ
กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง
เห็นในคลิปนะยากอะ
มี
ค่ะ
เหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ
ยอดมะม่วงค่ะ
กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง มี
มีปลาดุกด้วยนะ
เหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ
ทานกันเลยค่ะ
ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง
อยากมาก
มีเหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง มีเหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง มีเหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง มีเหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ
น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็พริก
กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง
คั่วเอง
มีเหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง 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 มีเหนียงบ้าง มีพุงบ้างมีมารยาทบ้างมึงอะ
มือเลยนะคะ
ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง มีเหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ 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 ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้างมีเหนียงบ้าง
ใส่พริกได้ หกอันนะคะ
มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง
แซ่บ
มีเหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง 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 มี เหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง มีเหนียงบ้าง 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 มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง มี
Happy for everything.
เหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง มี
For work, for money,
เหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ
for feeling.
ก็คนน่ะเนาะ กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้าง มีเหนียงบ้าง มีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คนน่ะเนาะ
ไปละค่ะเพื่อนๆโชคดีทุกคนนะคะ
กินเยอะมันก็อาจจะมีแก้มบ้างมี
มีความสุขกับชีวิตในแต่ละวัน
เหนียงบ้างมีพุงบ้าง มีมารยาทบ้างมึงอะ ก็คน